ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวมาดูป้ามิตรจะทำอะไร จะทำซุปมะเขือใส่ปลาทู ก็จะมีปลาทู2ตัว มะเขือ เดี๋ยวเราเอามะเขือไปต้มนะคะ ต่อไปเราก็จะมีดอกแค ดอกแคเดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้ม ไม่ต้องเอาเกสรออกนะคะ ป้าว่ามันขมอร่อยดีละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยอดมะละแม้วหรือยอดมะละหวานนะคะ ผักก็จะมีแค่นี้ละค่ะ แตงกวา ต่อไปก็จะมีพริกจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยง หอมแดงกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป คั่วค่ะ ทำ บ้านๆง่ายๆดีค่ะ ป้าชอบแบบนี้ค่ะ เอาลงกระทะค่ะ ใส่ลงไปเลย คั่วคั่วคั่ว เสร็จแล้วตักขึ้นเลย เดี๋ยวเราไปทอดปลาทู ทอดเสร็จเราก็จะแกะไว้นะคะ ต่อไปเอาครกมา ใส่พริกลงไป กับกระเทียม หอมแดงที่คั่วไว้ใส่ลงไปก่อน ตำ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 ไปค่ะ ละเอียดประมาณนี้นะคะ ปลาทูที่เราแกะไว้ใส่ลงไป ตำไปค่ะ ตำไปเลย ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก ต่อไปไปดูมะเขือป้าค่ะ มะเขือป้าล้าง น้ำเกลือแช่น้ำเกลือล้าง ให้เรียบร้อยนะคะ แช่น้ำเกลือไว้เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ล้างออกแล้วก็ไปต้มนะคะ มะเขือป้าไม่ดำเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมด แล้วก็ตำต่อไป มะเขือก็จะขาวจั๊วะอยู่เลย ต้มนิ่มๆค่ะ ตำไม่ให้ละเอียดนะคะ ตำให้พอมะเขือเป็นชิ้นๆอยู่เลย ตำเบาๆค่ะ อ้าว ปรุงด้วย อ้าว ปลาร้า ใส่ลงไป อันนี้ก็ชูรสขาดไม่ได้เลย ใส่ลงไป เครื่องปรุงก็จะใส่แค่นี้แหละของป้า ตามต่อไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ซุปมะเขือใส่ปลาทู โอ้ มะเขือก็ยังขาวจั๊วะอยู่เลย ตักขึ้นเลยค่ะ พร้อมผักค่ะ ผักป้าก็ไม่มีอะไรมาก มีต้มดอกแค ยอดมะระหวาน แล้วก็แตง มาค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกับป้ามิตร วันนี้ตำปลาทูใส่มะเขือ หรือว่าซุปบักเขือใส่ปลาทูค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ